เอาดิ จอดรถดิอยู่ไหน
บ่เอาเครื่องมือมาลงเลย
ถอยลงนี่กันเลยตัวนี้
มาแล้วพี่น้องช่างสุขมาแล้วช่างสุขมาแล้ว
เอามุมไหนมุมไหนก็ได้
เพราะว่ามื้อนี้สิมาจวดจ้าดฟาดบึ้มพะนะ เหลืออีกวันสองวันก็จะถึงวันที่ 16 มกราคม
นะครับวันนี้ด้วยกัน2 วันครึ่ง
โอ้โห
ครับ
จะแม่นเหลือหน่อยเนาะเวลาเนาะ
ครับผม
โอ้อยากรีขึ้นเด้วะ
ครับ
อันนี้วิ
ประกอบเป็นที่
ค่ะ วิทูลสีแก้ว วันนี้เกือบเลยเกือบเสร็จหรือยังเนี่ยเวทีเนี่ย
ก็จะทำให้เสร็จเย็นนี้
ตะว่าใครอยู่ดอก อันมื้อนั้นแล้วไปนั่นแล้วเบิดแล้วไปรอบสองน่ะ รอบสองแล้วจวดจ้าดฟาดบึ้ม ช่างสุขมาตามนัดเลยค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาจวดจ้าดฟาดบึ้มให้เฮาแล้วบาดนี้ เอา ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาซอยกัน ไม่ธรรมดา คือจังอันหมายถึงว่าอีหยังกะซ้ำหาป่าใส่บุญพี่น้อง <laughs> เขาเอิ้นว่าหาป่าใส่บุญ
เป็นเดือนแล้วเบื่อแล้วครับ
เออบ่แม่นมันเป็นจังซี่เบิดละหมอลำคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่แล้วบ่ทั่วแล้วบ่เป็นเฮ็ดเล่นอยู่หั่นละคันบ่ฮอดมืออีหลีก็บ่แล้ว มันต้องประมาณนี้
ไฟรถดัก
คันบ่ไฟล้นดากก็บ่จวด มันต้องประมาณนี้บ่ว่าอยู่ไสคือกันพี่น้องค่ะ ถือว่าธรรมดาของ <laughs> มนุษย์มนาเฮ็ดไป
นี่
โอ้
โชว์กันเตรียมพร้อมเลยอันเนี้ยที่มือกัน
เตรียมพร้อมแล้วจักสิใส่ได้หรือใส่บ่ได้ <laughs> พร้อมแล้วจักสิใส่ได้หรือใส่บ่ได้วะติ
ที่ไหนหันละแม่ แต่ข้างหลังมีเยอะ ถังอะไรเอาแบบไหน ใช้ควงแบบไหนแหกเหรอ นี่ กระดาษนี่แยก นี่
โอ้ อันซุหมูนี่ก็ถ้าฮอดกลางคืนพุ่นติ
แม่นครับมันขึ้นกับท่า
จะแม่นใจเอาเนาะข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้แม่เห็นคลิปอยู่เมื่อคืนนี่
ครับผม
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าใจเอาแต่ว่าย่ามนั่นเด้ล่ะย่ามเฮ็ดเวียกดีเนาะ
ครับ
คันย่ามยังสิกระแดดโพด
แดดแดด
หมู่ไอ้หยุดบ่มาแม่นบ่มื้อนี้ หยุดบ่มา
มาก่อนมาตัดเล็กขามันมือนี้เขาตาก็มาสิมาขึ้นมา
อ้าว โอ้เจ้าก็บ่สั่งงานเขาเนาะ
จอดห่มแล้วรถเจ้าข้างนอก
คุณไปจอดทางอุ่นจอดทางพุ่น
ข้างนอกแล้วผม
เล็กนั่นเลยวะ
นี่เด็ก
เล็กนี่ได้อยู่บ้านนี่เล็กนั่นไหม เล็กผมไหม
เล็กกลม
รถจะว่า3 เซนนั่นแหละยังไม่ทันจะเอา
เอาไปเอาติเราสิตัดอันใดสิตัดก้อนก็ตัดก้อนตัว
มันจะไปกับเกียน
ตัดก่อนต้องตัดก่อนสิ อันไหนพอทำได้ก็ทำไป แล้วให้เขาเอามาตามหลัง โก เฮ็ดหยังบัดนี้
ทาสีแล้วครับแม่
ทาสีอันไหนบ่ทันทาก็จัดเลยลูก จัดไปเลย ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน แต่ละฝ่ายแต่ละแผนกพี่น้องเฮ็ดไป บ่ธรรมดา โอ้เหลี่ยมตาให้ แต่ว่าเส้นมันจะพอไม่พอแล้วถ้าไม่พอก็ไปซื้อบ้านตะพงอีกก็ได้สัก 3-4 โล ถ้าแล้วก็งามตัวละพี่น้อง
ของใหม่เนาะ
ซ้ำของใหม่เนาะโอ้จวดจาดฟาดบึ้ม อันใดก็สู่คนบ่ได้ดอก เฮ็ดไปทำไปพี่น้อง ครับ กินข้าวหรือยังล่ะลูก น้องเบียร์พระเอกเบียร์โอ้เห็ดซอยงานมีแต่ผู้เก่งๆเว้ย ร่วมด้วยช่วยกันผู้ใดเข้ามาในทีมงานก็จวดจาดฟาดบึ้นเหมือนกันพี่น้องค่ะ โอ้บ่ธรรมดา ฮะ พระเอกโกเนาะโกคือโก้ก่อน โกคือโก้ โก โอ้มีแต่พระเอกทั้งนั้นเลยเด้นี่ แต่สิเป็นพระเอกนะหมูตัวต่อไปนี่ ฮะ สิบ่ได้เป็นพระเอกนะหมูใส่สุดเพชรขึ้นเวทีพุ่นติ <laughs> โอเคได้เลยล่ะหาสุดเพชรมา <laughs> หาสุดเพชรมาขึ้นไปฟ้อนน้ำหมูก็ได้ได้ล่ะมาไล่ก็ได้
บอกว่าจะจุด
เออ มื้อนี้มาจะค้อนหยุดมื้อนี้ เออเอาเฮ็ดซอยกันไปอันใดบ่ทันแล้วก็เฮ็ดซอยกันไป มันก็สิค่อยแล้วค่อยหยังไปดอก
บันไดอยู่นั่ง
ตุยมาแม่นบ่มื้อนี้เออโอเคโอเคต้องถามเขาเบิ่งถามพ่อวิทูลดูว่าเอออะไรจะได้ทาที่ไหนมั่ง
อันนี้เปลี่ยนสีไม่เป็นสีวัน
นะครับ
ที่เส้นสีที่อันนี้
เป็นสีได้ครับนี่ สีเป็นเงินเจ็ด
มันท่าแล้วเป็นสีบอลแล้ว
เออถ้าสีบอลแล้วก็สีเงินมาท่ากันดิ
เอาสีเงินลูก เอาเป็นสีเงิน
อันนี้เป็นสีบอล บ้านเรา
ไม่สีเส้นเหรอ
จริงๆแล้วตัวนี้มันถูกแล้วมันสีบอลแต่ ไอ้ยุดลงมาท่าครับ คือตัวนั้นจะเอาแค่สีน้ำเงิน
อันนี้คนใหญ่บ้านเราเอาสีบอลด้วยบัตรนี้
จริงๆแล้วสีบอลอยู่แล้ว
ทาสีบอล
อันที่ให้สีน้ำเงินคือเอาหุ่นตัวใหญ่
อันนี้เขาทาเสร็จ
เอ้าก็ถามรายละเอียดกันแล้วเนาะ ถามรายละเอียดด้วย
เจ้า
ถ้าสีบอล
พูดแล้วไปสั่งดูหุ่นเลย พูด สั่งดูหุ่นเลยติดเงินในการศึกษา มันโอเคเลย
ถ้ามันแล้วเพียง
ครับ
ถ้าถึงเงินมาทับมันแล้วเลย
บอเอาสีบอลตัวเรื่องท่า
โอ้ยเอาสีบอลไหม
วันนี้ผมมีงานวันนี้ผมมีจะที่แต่สีตังที่เลยมันบอลหน่อยแล้ว
อืม
หัวก็
เรียนอยู่ทางหมุนบันไดที่หาตัวบริษัท
เดี๋ยวดิ โต ได้ยัง
จวดจาดฟาดบึ้มซอยกันเลย คนละแผนกคนละอย่างไป จะได้เสร็จเร็วๆ
ต่างหากต่างหาก
อีกบ่จีมือค่ะพี่น้องวันที่16มื้อนี้ก็14 14ทั้งวันละวันนี้น่ะ15มื้ออื่น16มื้อจวดจาดฟาดบึ้มเริ่มจวดไปแต่มื้อแลงนี่ล่ะ ก็จะมีการซ้อมน้องนางหางเครื่องน้องนาง หมอลำนักแสดงแดนเซอร์นักดนตรีเอ้าผู้ใหญ่บ้านไทยจวด
เอา สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับพี่น้อง
โอเคกินข้าวหรือยังล่ะลูก
FC แฟนครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
กำลังปฏิบัติการ
คุณแม่ก็กินเมื่อเช้านี่ก็กินแล้วค่ะกินมาแต่บ้าน
แม่กินยังอ่ะ ครับ
บ่อยากยากน้ำลูกน้ำเต้าดอก
โอ้
แม่เฮ็ดกินอยู่บ้านแล้วก็แม่ก็ออกมา
สำบายเนาะแม่คอยเนาะ
เออบ่ให้ลูกให้เต้ายากน้ำดอก
เอา
จักน้อยนี่ก็สิมีมาผัดซีอิ๊วสู้ลูกสู้เต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสันตัวมึง เออ เอาซีอิ๊วมาผัดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก่อนบ๊ายบาย เฮ็ดงานไปเดี๋ยวก็กินแซ่บๆแล้วเฮ็ดให้กินแซ่บๆ อร่อยอร่อยน้ำแข็งเข้ามาส่งหรือยังยังไม่ได้จ่ายตังค์เขานะ บอกว่าให้เขามาส่งทุกวันวันละ3ถ้าคนเยอะก็เอา4วันละ3ถุงถ้าคนเยอะก็เอา4ถุง
เอาลงมาถุงเดียวนึงเพราะมันเศร้า
โอ้ยถุงเดียวมันก็บ่พอเลยเอาใส่ถังเอาใส่เต็มถังนั่นเลยแม่เขากินย่างมือแม่
ก็เต็มถังแม่เห็นเขาที่ถุงเดียวนึง
เว้ย
บอกเขา
มันไม่ใช่เดี๋ยวคุณแม่จะโทรบอกเขา เอามาให้
มีอยู่เครื่องถัง
ตอนนี้เนี่ยคือเอามาเต็มถังทุกวันเลยไม่เกิน 3-4 ถุงหรอก ให้เต็มถังเลย
แม่ไรสด
บอค่ะคลิปค่ะ โอ้ยมันไก่แดดโพดมันก็บ่เห็นหูเห็นหยังเนาะ อันนี้มันบ่ค่อยยืนอยู่ว่ะมันหลุด มันหลุดมันบ่ค่อยอยู่ว่ะ ไหนเอาใส่ยังไง อย่าให้มันตกนะ ส่วนมากมันไม่อยู่อ่ะ เออสูดไปนั่นแหละโอเค
อันนี้ก็คุณแม่ก็เอาขึ้นเอาลงได้หมุนได้หมุนตัวนี้ได้ถึงหมุนอันนี้ก็เอาขึ้นอันนี้เอาลง
เออ เออ เออ
แล้วเราจะหมุนก็หมุนอย่างนี้
โอ้ยบางหันตกเป๊ะเลยแม่พระจวนประแตกเอาแม่นมาให้แม่นะอยู่นี่หัน แม่ไม่เห็นหูเลย กล่องแว่น เอาคือว่าปิดเครื่องล่ะสุกเอ้ย
เนี่ยเด้อพาแม่ไปหาหมออยู่
อ๋อ เอาโทรศัพท์ใครอ่ะ โทรศัพท์คุณแม่เหรอ มาพี่มาพี่มามัน <coughs> เลยบ้านสามหลังมาทางเพียทางลงแก้วลงขวดเพีย เพชรลำเพลินเพีย สำนักงานเพชรลำเพลินพี่ ครับผมแม่อยู่พี่ โอเค ห่วยเป็นอย่างมาส่งหนูแต่ว่าให้กับแม่แน่มาส่ง มานี่ก็แน่มาส่งอีกเหรอห่วย ก็คือบ่อึดแต่แน่มาส่งแท้ FC ก็ได้ <coughs> โอ้บ่ธรรมดาได้คิวเด้
คิวครับแม่เมาย้อนเลยครับ
แม่งอนเดี๋ยวแม่สิไปพุ่นแล้วแม่อยู่บ่ได้ดอกแม่วิน
เมาครับแม่
อยู่นี่บ่ได้เลยวินวิน
เรื่องแดดกับพ่อแห้งแล้ว
วินแดดก็บ่แห้งแล้ววินสีอีกโอ้ยตายแล้วข่อย เบิ่งบ่าวโกบ่าวโกบ่าวโกบ่ธรรมดานี่พี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มน้ำหมูเสยว่ะ ปิดหน้าดีๆแล้วลูกเอ้ยมันสิหน้าแลเด้ อุ้ย ตอนนี้อะช่างสุขกำลังมาวัด หม่องสิเฮ็ดเสริมเติมแต่งค่ะเวทีพี่น้อง กำลังสูกัน ช่างสุข กำลังสูกันนะจ๊ะ คันยามเฮาเฮ็ดเวียกได้มันก็ตอนค่ำพุ่นเนาะ
แม่นครับ
ประมาณ 5-6 โมงพุ่นน่ะ
6 โมงแลงกำลังเฮ็ดดีครับ
แม่น
ไม่อยากเศร้าซ้ำนั่น
ตอนนี้มันโอ้แดดมันเคี่ยวอ่ะแดดมันเคี่ยวเกินมันร้อน เฮาก็เฮ็ดไปแน่เซาเมื่อยไปแน่นั่นล่ะลูก
คือตัวนี้นี่ถ้าตามมาตรฐานตามปกติแล้วเขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะข้างนี้เป็นแผ่นนั่นว่า อันนี้เป็นแผ่นอันนั้นเป็นแผ่น เอาลงกับที่เอาแต่ว่ามานี่เป็นแผ่นอันนี้มาเป็นแผ่นก็มี อะไรคือกัน เพราะว่าอันเพราะว่าตัวนี้เป็นแผ่น แล้วก็ตั้งไว้ดีเด้อ แล้วเราเลยก็เล็กตัวนี้เจ้าเดียวครับ
เฮาก็ค่อยทาไป เดี๋ยวนี้ก็ ฮอมแน่แล้วล่ะเนาะ คิดว่าฮอมแน่แล้วล่ะ เออ ฮอมแน่แล้วการทาสีเวทีเนาะค่ะ
ถ้าสีก็สิแปลงแล้วครับ
ครับ ทาได้3 มื้อนี้ ฮอมแน่แล้วพี่น้องเวทีอันบักใหญ่ ก็สิเป็นมื้ออื่นมื้ออื่นนี่ลูกๆเต้าๆก็สิ มื้อแลงนี่ก็บ่แม่นสิได้ตั้งมื้อแลงนี่ติซ้อมกัน
มาตั้งแรงกว่านี้พอตั้ง
เออตั้งมื้อแลงนี่เพราะว่าเวลาเฮาบ่หลายเวลามีมื้อนี้กับมื้ออื่นสิซ้อม มื้อฮื้อก็สิเป็นไลฟ์กลุ่มปิดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นการไลฟ์กลุ่มปิดเอาจริงเลยมื้อฮื้อน่ะ เฮามีเวลาแค่มื้อนี้กับมื้ออื่น ก็เฮ็ดไปเฮ็ดไป ใกล้สิแล้ว เหลือหม่องใดก็เอามาทาให้มันเป็นของใหม่ค่ะพี่น้องของเก่าก็ทำของใหม่เนาะบัดนี้ทาแล้วก็ทำของใหม่บัดนี้ก็ ส่วนใหม่ก็มีแน่เอามาเสริมเติมแต่งค่ะพี่น้องซื้อมาเสริม หม่องใดมันบ่ใหม่เฮาก็ไปซื้อมาเติมแต่งไปเรื่อยๆ ต่อไปก็ เป็นเวทีโดยมาตรฐานเพราะว่ามื้อนี้สร้างสุขเราสิมาจวดจาดฟาดบึ้มเฮ็ดให้มันมาตรฐานเนาะค่ะเนาะ ทาสีเรียบร้อยเฮาก็เฮ็ดให้มันมาตรฐานก็เป็นถือว่าเป็นเวทีใหม่เพื่อเปิดวงออกวงใหญ่พุ่นล่ะ บ่แม่นเฮาสิมาเฮ็ดแต่ว่าไลฟ์สดเด้ เฮาก็เฮ็ดเปิดวงใหญ่ไป ฮอดยามฟ้าเปิดเมืองเพิ่นเปิดเฮาก็ได้ ยกไปเลย เป็นเวทีมาตรฐานคือว่า12ล็อกว่าติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ล็อกเด้พี่น้องมันจังสิมาตรฐาน12ล็อกมาตรฐานโอเคเลยค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเฮาจังมาว่ากันใหม่เดี๋ยวคุณแม่ก็มีหยังเฮ็ดให้เบิ่ง ต่อไปพุ่นล่ะสิไลฟ์สดให้เบิ่งดอก เอาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะเอามาโหลดเถาะเอามาโหลดเถาะ บ๊ายบาย